สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำการขยายพันธุ์ออมนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อุปกรณ์เราก็จะมีมีด แล้วก็ มีปูนแดงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็วันนี้จะมาขยายพันธุ์ออมชมพู แล้วก็ออมเงิน แล้วก็ออมชมพูด่าง ใบนี้เขาเลื้อยออกมาเยอะแล้วนะคะเนี่ย Yui ตัดไปแล้วรอบหนึ่งนะ ตัดไปแล้วรอบหนึ่งแล้วนี่เขาแตกเยอะมากเลยนะคะ ก็จะมาวันนี้จะมาขยายอีกรอบหนึ่งโอเคค่ะ เรามาจัดการเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มที่ออมชมพูก่อนเลยเนาะ Yui ทำความสะอาดมีดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาตัดเลย จะตัดตั้งแต่ตรงนี้ง่ายกว่า แล้วเราก็จะไปซอยข้างนอก ไปหั่นเป็นข้อข้อข้างนอก โอ้ยโดนใบนี้ไปด้วย ไม่เป็นไร เป็นใบเก่า อันนี้ต้นเก่าเราก็จะเหลือแบบนี้ไว้ เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนกระถางให้เขาด้วยแหละ ลากออกมาข้างนอกเยอะแยะเลย อันนี้ก็จะได้ 1 1 2 3 4 5 6 7 ได้7กระถางนะคะ โอเค ต่อไปเป็นออมเงินนะคะ ออมเงินนี่แบบตัดลำบากเลยนะเนี่ย จะตัดยังไงดีเล่า จะตัดตรงนี้ก็ลำบาก เราเอาตรงข้อนี้แล้วกัน ตัดนี่เลย ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามานับ 1 2 3 4 5 ได้5กระถาง เรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นออมชมพูด่างนะคะ อย่างนี้ก็จะตัด ตรงนี้ ตรงนี้ ตัดตรงนี้เลย แวบ ได้มาแล้ว แท้แดอันนี้ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ ให้เขาแตกกอ ให้เขาแตกกอ เป็นพุ่มไปเลย จะไม่ขยายอันนี้ละ จะเก็บไว้เป็นแบบให้เลื้อยสูงๆไปเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาปูนแดงมาทาที่เราตัดไปเนาะ ลืมนับให้ดูว่าได้กี่กระถาง 1 2 3 4 5 6 ได้6กระถางนะคะ ตัดเสร็จแล้วก็มาทาแผลให้เขา ด้วย จะได้หายเร็วๆ ตัวนี้ด้วยจ้า เสร็จแล้วนะคะ Yui ก็เอาเขามาตั้งพักไว้อย่างนี้ เก็บเขาไว้อย่างนี้นะคะ ต้นนี้ Yui แอบตัดไปแล้ว <laughs> ตัดไปก่อนใจร้อนนะคะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปปักชำในกระถางที่เราเตรียมไว้เนาะ ไปค่ะ เราก็มาหั่นกันเป็นข้อๆก่อนเนาะ อันนี้รากออมเงินนี่เยอะเลยนะคะ เรียบร้อย อันนี้ยาว อันนี้ยาวก็ตัดทิ้งไปเลย เลื้อย อันนี้เขาไม่ได้สารอาหารยอดเป็นแบบนี้นะ ไม่กลาง จะเลื้อยออกอย่างเดียว แล้วเขาไม่มีหลักที่จะพันนะคะ ไม่เป็นไร เรามีเยอะเนาะ เราก็จะเอาตรงนี้ไปด้วย ที่จริงก็ มันก็รอดแล้วนะคะ มันอ่อน แต่ว่ามันรอด ไปค่ะ อันนี้จิ้มไปเลย จิ้มปูนแดงอย่างนี้นะ เราตัดเสร็จแล้วเราก็เอาปูนแดงนะมาจิ้มแบบนี้ไปเลยนะ อย่างนี้นะคะ แบบนี้ ไป จิ้มทุกอันเลยค่ะ จะจิ้มก็ได้ ไม่จิ้มก็ได้นะ แบบว่าทาปูนแดงก็ได้ หรือว่าไม่ทาก็ได้ ใครไม่มีก็ไม่ต้องทานะคะ แต่เผอิญว่าบ้านเรามีไง ก็เลยทา เสร็จแล้วนะคะ Yui ก็มาปักไว้ในนี้เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย เย้ นี่ได้ต้นนี้แถมมาอีกต้นหนึ่งเป็นกรีนสเปซ อันเนี้ยปักชำไว้ในน้ำนานแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปลงกระถางด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้จบคลิปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย